ครับนะครับก็มาพบกับผมอีกหนึ่งคลิปครับ คลิปคลิปนี้ก็จะพามาตกปลาหน้าดินดูครับ ลองลงหน้าดินดูบ้างครับเพราะว่าไปตกเหยื่อปลอมแล้วค่อนข้างจะน้ำขึ้นน้ำเยอะครับเดี๋ยวลองชมดูครับวันนี้ครับ ลองดูหนึ่งครั้ง สองครั้ง
นั่นน่ะไอ้หลาดขึ้น
นี่เดี๋ยวลุกอุ้ย
อะไรอ่ะเตะเสา
เตะ เตะเสาล้างเลย ลองดู ลองดูลองดู เอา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 โอ้โหไม่ไม่เอาไม่รีบนั่นด้วยเดินเฉย อยู่ป่ะ อยู่ฮะ เออ อะไรวะ ก็มึงเปี้ยไม่รีบเมื่อกี้ เอาเหยื่อไปแล้ว
ยื้อ อยู่แล้วอยู่แล้วเห็นอยู่แล้ว เห็นอยู่แล้ว
เนี่ยมันไม่ใช่แล้วเนี่ยเต็มเลย
นั่น โอ้ย
ตอนนี้ปลาช่อนครับเป็นปลาฉลาดครับ
เออ เออ
โอ้เกินเข้าคอครับ
เดี๋ยวถุงใส่ เดี๋ยวใส่ถุงแขวนเรือไม่มีแล้ว
เกินเข้าคอ นู่นเม็ดดอกนู่น เฮ้ยโตกันด้วยวะ
อืมโอ้ยใหญ่แล้วตัวนี้
บังกล้อง
เฮ้ยไม่บัง
โตกันโตกัน
เฮ้ยเหนือเอ็ดลงเอ็ดลงเอ็ดลง
อุ้ย
โอ้ยขาดไปเลยโอ้โห
เหี้ยเอ้ย
โอ้โห โอ้โห
เชี่ย เดี๋ยว
ขาดไปเลยอ่ะ ตัวขาดไปเลยอ่ะ
โอ้โห ใหญ่ด้วย
ติดอะไรมั้ง
พ่อเขาดูหัวมันหน่อยดิ
เอาไหมไหม ไม่ได้ขาดติดมิน
อืม
เหี้ยเอ้ย
หัว
โอ้มันตอดดังเปี้ย
เออ
ปิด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 
<laughs>
ปิดเจ้าดี
ไม่อยู่วะ
เออ
ตอดลอยขึ้นมาเลย
<laughs>
โอ้โห มันไม่กลืนเลย ไม่ยอมกลืน ขาบกินลอย ลอยขึ้นมาข้างบนนี่ อะไรกินเงี้ย
ปึ๊ก
โอ้โห
กระตุกปึ๊กนึงอ่ะ
ตัวแค่เนี้ย กลืนด้วย
ดึงดึงมามันกระตุกปึ๊กนึงอ่ะ
อีกป๊อกก็ดิ ตัวแค่เนี้ย อืม
ไม่น่าเข้ากล้องเลยไง
ครับก็ขอปิดคลิปแค่นี้ครับหมดเวลาก่อนแล้วครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ